รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ว่าที่ร้อยตรีสุชิน ภูมิมา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเชือก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษ เขต 2 ข้อมูลทั่วไป โรงเรียนบ้านเชือก ตั้งอยู่บ้านเชือก หมู่ที่ 1 ตำบลจิกสังทอง อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2566 มีนักเรียนทั้งหมด 53 คน มีคณะครูและบุคลากรทั้งหมด 5 คน คณะครูและบุคลากรโรงเรียนบ้านเชือก 1. ว่าที่ร้อยตรีสุชิน ภูมิมา ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเชือก 2. นางวิไล ศรีแก้ว ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ 3. นายเพียรสิริ เสถียรกุลวงศ์ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ 4. นางสาวพนิดา วิชุมา ตำแหน่งครู 5. นางสาวพจนามณี ธรรมวัฒน์ ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ธุรการ สถานศึกษามีการบริหารจัดการงานทั้ง 4 ฝ่าย ได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล มีหลักสูตรสถานศึกษาที่สามารถพัฒนาผู้เรียนได้ตรงกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผล การจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพภายใน เป็นผู้นำในการขับเคลื่อนกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC มาใช้ในการนิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู มีการจัดทำประกันคุณภาพภายในการศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง 2. ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านเชือก บริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี จัดทำคู่มือการบริหารงานให้ครอบคลุมงานบริหารทั้ง 4 ฝ่าย ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบายต้นสังกัด นโยบายจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา พัฒนาระบบการบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ผู้ปกครองที่ให้การสนับสนุนทางการศึกษา ผู้เรียนได้รับการช่วยเหลือตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน 5 ขั้นตอน 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย โรงเรียนบ้านเชือกมีเครือข่ายผู้ร่วมพัฒนาโรงเรียน และได้รับการสนับสนุนด้านงบประมาณ จากเครือข่ายผู้ร่วมพัฒนาโรงเรียน มีการประชุมผู้ปกครอง และประชุมคณะกรรมการการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ไม่น้อยกว่าหนึ่งครั้งต่อภาคเรียน เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษา และชุมชน และเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ผู้อำนวยการได้รับการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ PLC ไม่น้อยกว่า 20 ชั่วโมงต่อปี สามารถนำความรู้ ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษา รวมถึงการพัฒนานวัตกรรม การจัดการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพครูและผู้เรียน และสามารถเป็นแบบอย่างที่ดีได้